ประธานาธิบดีรัสเซียโดนขู่ว่าจะจับถ้าเหยียบแผ่นดินอังกฤษ ใครมันกล้าขนาดนั้นวะ เรื่องนี้แม่งไม่ใช่แค่ข่าวลือเล่นๆ แต่เกิดขึ้นจริงจากปากของรัฐบาลอังกฤษ กระทรวงความยุติธรรมอังกฤษเพิ่งออกมาประกาศชัด ถ้าวลาดิเมียร์ปูตินเดินทางมาอังกฤษเมื่อไหร่ พวกเขาพร้อมจับทันที ตามหมายจับของ ICC คือศาลอาญาระหว่างประเทศ ที่ออกหมายจับปูตินไว้เมื่อปี 2023 ข้อหาคือก่ออาชญากรรมสงครามในยูเครน ที่พีคคือ อังกฤษเป็นหนึ่งในประเทศที่ยอมรับเขตอำนาจของ ICC แปลว่าถ้าปูตินเหยียบแผ่นดินอังกฤษเมื่อไหร่ เท่ากับโดนจับทันที ไม่สนว่าเป็นผู้นำประเทศ ไม่สนว่าเป็นพันธมิตร แล้วแบบนี้ปูตินจะกล้าไปอังกฤษไหม หรือจริงๆ แล้ว มหาอำนาจแม่งก็เริ่มกัดกันเองแล้ว ถ้าปูตินถูกจับจริงๆ โลกจะสงบขึ้นหรือพังหนักกว่าเดิม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ กดติดตาม SmongSaeb เราจะเล่าทุกเรื่องยากให้แม่งเข้าใจง่าย